สนับสนุนโดยแอปเบอรี่ น้ำแอปเปิลไซเดอร์แบบผง ชงอร่อย รสสตรอเบอรี่
คุณสนธิครับ ผมยอมรับครับ ว่ามาตรฐานแห่งชีวิตของคุณสนธิกับผมเนี่ย ต่างกันจริงๆ ผมเนี่ยเกิดมาบนท้องไร่ท้องนา ท่ามกลางความลำบากยากจนข้นแค้น โตขึ้นมา ก็เรียนโรงเรียนวัด เป็นเด็กวัด บวชเณรเรียน จนจบเป็นมหาปริญญานะฮะ อยู่กับวัดมาโดยตลอดอาศัยข้าวบูดก้นบาทกิน ไม่เคยไปเรียนเมืองนอกเมืองนาเหมือนคุณสนธิ จบกฎหมาย จบศึกษาศาสตร์สาขารัฐศาสตร์ แล้วก็มาจบปริญญาเอกพุทธศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตจากมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ผมเรียนจบนิติศาสตร์มา ผมก็เป็นทนายความ เป็นเลขาธิการสภาทนายความถึง4สมัย ต่อสู้เพื่อคนยากคนจนคนด้อยโอกาส และก็ทำงานในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่มีอรรถคดีมาโดยตลอด ชีวิตผมทั้งชีวิต ทำงานทางด้านกฎหมายในการช่วยเหลือประชาชนยอมรับครับ ว่าผมเนี่ยกระจอก กระจอกจริงๆ สู้คุณสนธิไม่ได้ไม่ว่าจะวัยวุฒิคุณวุฒิฐานะ มันอาจจะเป็นคนละมาตรฐาน ที่แตกต่างกัน แต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน คือศักดิ์ศรีแห่งความเป็นมนุษย์ ซึ่งไม่ว่าจะกระจอก หรือจะพญาอินทรี มีศักดิ์ศรีแห่งความเป็นมนุษย์เท่ากันแต่คุณสนธิได้หมิ่นศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของผม ถ้าผมจะไม่ชี้แจงนิ่งเฉยซะ คนก็จะคิดว่าผมเนี่ยยอมรับแล้วก็เป็นจริงตามนั้น ผมก็อาจจะเสียหายได้ ผม มีมาตรฐานที่วนเวียนอยู่กับวัดอยู่กับวาอยู่ในศีลอยู่ในธรรม ไม่มีมาตรฐานที่ทุจริตคิดชั่ว ตบทรัพย์หรือแบล็กเมล์ใครไม่เคยเป็นนักโทษ ไม่เคยมีประวัติอาชญากรใดๆในการต้องโทษ นี่คือ สิ่งที่ผมประพฤติปฏิบัติอาจจะแตกต่างกับคุณสนธิ สิ่งที่คุณสนธิบอกว่าผมเนี่ยได้เป็นสวเพราะไปเลียลุงตู่ไปเลียลุงป้อมไปเลียท็อปบูธทหาร ถ้าคุณสนธิรู้จักผม จะรู้ว่า ผมเนี่ยไม่ได้รู้จักทหารหรือผู้มีอำนาจคนใดแม้แต่คนเดียว ผมนั้นอาจจะไม่เหมือนบางคนที่คุณสนธิรู้จัก แวดล้อมอยู่กับคุณสนธิแล้วเป็นสว ที่ไปเลียคนนู้นเลียคนนี้ไปเลียท็อปบูธทหารแล้วเขาได้เป็นสวก็อยู่แวดล้อมคุณสนธิ คุณสนธิก็เลยเข้าใจว่าคนอื่นที่มันจะมาเป็นสวนะมันก็ต้องเลียท็อปบูธเหมือนไอ้คนที่คุณรู้จัก แต่มันอาจจะมีคนอีกประเภทหนึ่ง ที่คุณสนธิอาจจะไม่รู้จัก ที่เขามีความรู้มีความสามารถและผู้มีอำนาจนั้นเขาเชิญมาให้เป็น ผมก็เป็นคนอีกประเภทหนึ่งที่คุณสนธิ อาจจะไม่เคยเห็นเหมือนคนที่แวดล้อมอยู่กับคุณสนธิก็ได้ อีกเรื่องหนึ่งที่คุณสนธิพูดในหลายครั้ง ว่าคุณวันชัยเนี่ยเป็นหมาตัวใหม่ในคอก คุณทักษิณนั้นคือนายของคุณ คุณคือลูกน้องของคุณทักษิณ ย้ำหลายครั้งหลายหนผมอยากจะบอกกับคุณสนธิว่า คุณทักษิณเนี่ยไม่ได้เป็นนงเป็นนายอะไรของผมเลย และผมก็ไม่ได้เป็นลูกน้องเขา คุณอาจจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตาม ผมว่าการพูดในลักษณะนี้ของคุณสนธินั้น เป็นการเต้าข่าว แล้วก็ ใส่สีตีไข่กล่าวหาแบบไร้ข้อเท็จจริง ถ้าจะพูดว่าผมเป็นลูกน้องและคุณทักษิณเป็นนายเนี่ยนะคุณสนธิ ผมขอพูดย้ำอีกครั้ง ว่าพรรคการเมืองต่างๆที่ ไป ร่วมกับพรรคเพื่อไทยของคุณทักษิณ ร่วมไม้ร่วมมือกับคุณอุ๊งอิ๊งที่เป็นนายกรัฐมนตรีนะ แปลว่า พรรคการเมืองเหล่านั้น นักการเมืองเหล่านั้น ไปเป็นลูกน้องคุณทักษิณ ไปเป็นหมาตัวใหม่ในคอกของคุณทักษิณเลย ความจริงมันไม่ใช่เลยนะคุณสนธิ คุณกำลังดูถูกนักการเมืองและพรรคการเมืองที่ร่วมกันเป็นรัฐบาล ไอ้การที่ไปพูดแบบนี้ระวังเถอะรถทัวร์คณะอื่นๆเนี่ยจะไปลงที่บ้านคุณ เอาละคุณสนธิ ผมยอมรับ ว่าคุณเป็นพญาอินทรี ที่ยิ่งใหญ่ ชีวิตของผมกับคุณเนี่ยมันต่างกันมาก ผมเนี่ย มันกระจอก กระจอกจริงๆเทียบอะไรไม่ได้กับคุณสนธิเลย แต่คุณสนธิครับ คุณรู้ไหม พญาอินทรีนั้น ต้องอยู่อย่างพญาอินทรีแต่เมื่อไร พญาอินทรี ลงมาเล่นกับนกกระจิบมันคือพญาอินทรีที่กระจอกผมคิดว่าเราจบกันแค่นี้ก็พอแล้ว บนโลกใบนี้ กาลเวลานั้น มันฆ่าทุกสิ่งทุกอย่างทุกคน แม้แต่ พญาอินทรีก็ถูกฆ่าด้วยกาลเวลา